สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำค้างลดพุงหลากหลายสไตล์นะคะ ตรงปกเลยนะ วันนี้เราจะมาต้มไข่ยางมะตูมใช้เวลากี่นาที ยากง่ายแค่ไหน มาดูกันเลยค่ะ วิธีนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไงก็เป็นยางมะตูมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยตั้งน้ำนะคะ ปิดฝาค่ะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ให้น้ำเดือดเยอะๆเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราถึงจะจับเวลานะคะ ตอนนี้เราตั้งเนี่ยค่ะ เปิดนาฬิกาอย่างนี้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าต้มกี่นาทีให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วค่ะ ให้เดือดขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย ใส่เบาๆนะคะ อย่าให้ไข่แตกนะ เดี๋ยวมันไม่สวย เอา บอกอย่าให้ไข่แตกนะ ทุกคนเห็นไหม มันปิ้ว ทำไมมันย้อนแย้งจังเลยเนาะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะ เราช่วยไม่ได้เลย นี่ลูกนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาน่าจะร้าวอยู่แล้วเนี่ย พอเราใส่ไข่ปุ๊บ ให้เรากดเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้านาทีเนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน ให้เราปิดฝาด้วยนะ แล้วก็ให้โฟกัสที่เวลานะคะ ห้านาทีนะ ห้านาทีรู้เรื่องค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน ห้านาทีแล้วค่ะทุกคน ให้ปิดไฟเลยนะคะ โอ้โห ว้าว ปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ห้านาทีกว่าๆแล้วด้วยเนาะ นี่ค่ะ หยุดเลย ปิดไฟแล้วตักออกนะคะ ปุ๊ไปสองลูกเห็นไหมคะทุกคน ไม่เป็นไร เหลือสาม ต้องเลือกไข่ที่มันไม่แตกด้วยนะ มันจะได้สวยน่ากิน แช่น้ำเย็นนะคะ อันนี้น้ำมาจากตู้เย็นนะ น้ำในกระมังหรือใครมีน้ำแข็งก็เทน้ำแข็งลงไปเลยเด็ดได้เลย เห็นไหมคะ ไข่ร้อนๆนะคะ เพราะว่าเขาโดนน้ำเย็นนะคะ เหมือนน็อกเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปปอกกันเลยค่ะ ไปค่ะ ยกหม้อออกแล้ว ปอกเลย ถ้าเขาเป็นยางมะตูม เขาก็จะยกถ้วยมาไว้รอก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เป็นค่ะ ห้านาทีรู้เรื่องนะ มานานไอตอนปอกนี่แหละค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาแตกนะ เพราะถ้าไข่ยางมะตูมเขาจะอย่างนี้แหละค่ะ จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ถ้าใครอยากให้สุกกว่านี้ก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในน้ำร้อนนะ อีกครึ่งนาทีก็ได้นะคะ เขาก็จะสุกขึ้นไปอีกเนาะ มีเคล็ดลับง่ายๆ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูค่ะ มีด วางเขาก่อนนะคะ จะได้ไม่เลอะนะ ว้าว น่ากินไหมคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวปอกอีกลูกหนึ่ง กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ เมื่อกี้น้ำค้างโยกไข่ออกไปเนาะ ถ้าใครชอบสุกกว่านี้ก็ได้นะคะ สุกกว่านี้อีกก็ได้ ลูกนี้ดูสิ ขนาดว่าต้มพร้อมกันทำไมดูเหมือนเขาจะนิ่มๆนุ่มๆ เราลองปอกลูกนี้ไหม ลูกนี้เป็นลูกที่แตกลูกแรกแล้วระเบิดปุ๊กออกมาเลยนะทุกคน เห็นไหม ถ้าใครไม่เห็นย้อนไปดูนะ ใส่พอใส่ลงไปในน้ำร้อนปุ๊บ แตกฟี่ออกมา เนี่ย ล้างมือแล้วนะคะเนาะเราทำกินเอง นี่หม้อเดียวกันนะคะเนี่ย จริงๆปาดกับเชือกก็ได้ ว้าว ดูสิ ห้านาทีรู้เรื่องค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้มันอร่อยมากนะคะทุกคนเนี่ยเนาะ ป่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกินกับน้ำจิ้มแจ่ว เดี๋ยวไปคนแจ่วแป๊บนึงนะคะ วิธีทำน้ำจิ้มแจ่วก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปคนแจ่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามาจัดจานกินกับน้ำจิ้มแล้วค่อยปิดคลิปนะคะ